Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ครัวพี่ศิรินะคะ จะพาเพื่อนเข้าครัวนะคะ มาทำเมนูหมูย่างนะคะ ค่ะ วันนี้หมูย่างนะคะ หมูย่างหมูปิ้งวันนี้นะคะ สูตรของเรานะคะมีอะไรบ้าง สิ่งแรกนะคะก็คือเนื้อหมูหั่นสไลด์ ไม่ต้องบางมากนะคะ เป็นชิ้นๆ แล้วก็ใส่ที่ใส่ลงไปแล้วก็คือน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยดำนะคะ แล้วก็เม็ดผักชี ผงปรุงรสดี น้ำตาลนะคะ ทั้งหมดนี้คือวัตถุดิบที่เราต้องใช้ทำในเมนูนี้ ค่ะ วันนี้จะไม่มีกระเทียมและผักชีจะไม่มี เพราะว่า วันนี้เราไม่มีอาหารสดนะ เราก็จะใส่แต่เครื่องปรุงแห้งทั้งหมดนะคะ แต่เราก็จะไปดู วิธีการทำกันว่าเราจะทำออกมาได้อร่อยไหมนะคะ ไปติดตามชมค่ะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะคะ อันนี้คือเนื้อหมู ที่เราหั่นแล้วนะ หั่นแล้วเนี่ย ใส่น้ำมันหอยลงไปแล้วส่วนหนึ่ง นี่นะคะ เราจะหมักน้ำมันหอยไว้ก่อน จะ หมักทิ้งเอาไว้ก่อนสักพักหนึ่งประมาณ 5 หรือ 10 นาที เดี๋ยวเราก็จะมา ทำตัวนี้ เอามาโขลก ใช้เม็ดผักชีประมาณนี้เพื่อนๆ พริกไทยดำ ไทยดำก็ประมาณนี้ แล้วแต่ใครชอบเผ็ดเยอะก็ใส่เยอะนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะโขลก เขาไม่ได้หมักไว้ตั้งแต่เมื่อวาน เพิ่งจะหมัก ได้อีกละคลิป ค่ะเพื่อนอันนี้ก็จะเป็นพริกไทยกับเม็ดผักชี ซึ่งเรา โขลกแล้วเนาะเราก็ใส่ลงไป ในเนื้อหมูที่เราหมักกับน้ำมันหอยเอาไว้ ใส่ไป ค่ะ จากนั้นก็ ตามด้วยน้ำตาลใส่สัก2ช้อนนะคะ ผงปรุงรสดี ผงปรุงรสดีประมาณนี้ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เดี๋ยวเราจะหมักอย่างนี้ทิ้งเอาไว้นะคะเพื่อนๆ ประมาณ 20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงเราก็จะเอาไปไว้ใน ตู้เย็นนะในความเย็น คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน เสร็จแล้วเราจะเอาไปไว้ใน ฟรีซนะในตู้เย็น แล้วเดี๋ยวเราจะเอามา เสียบไม้นะเดี๋ยวเราจะเสียบไม้ ก่อน นี่ค่ะเพื่อนๆอันนี้เป็นเนื้อหมูที่เรา หมักแล้วก็เสียบไม้ก็เอาไปไว้ใน ช่องเย็นใช่ไหมคะช่องเย็น อันนี้เตรียมพร้อมนี่ได้ครึ่งชั่วโมงละเราก็จะนำไปปิ้งแล้วนะคะ ไปตามชมนะคะเพื่อน ว่าปิ้งเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง เป็นหมูปิ้งไหมนะคะ ตามชมค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้กำลังย่างอยู่นะคะ เป็นไงคะ หอมเลย เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ย่างเสร็จเนาะเพื่อนๆเนาะ ยังไงคะเพื่อนๆ นี่สุกแล้วนะคะ หมูปิ้งของเราวันนี้ นี่ค่ะ สุกแล้วหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะคะ น่าทานไหมเพื่อนๆ นี่ค่ะ หมูปิ้งครัวพี่ศิริ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนี่หมูปิ้งครัวพี่ศิริ เป็นยังไงคะ ถ้าชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมเมนูอร่อยๆจากครัวพี่ศิรินะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.